สวัสดีครับ สวัสดี FC อาจารย์น็อตนครพนมทุกๆ ท่านทุกๆ คนเด้อครับเด้อ มื้อนี้นะครับผมมารีวิวพิณไฟฟ้านะครับ 3 สาย 15 เฟต 2 PU นะครับผม ไม้กระพี้เขาควายนะครับผม งามขนาดครับตัวนี้ครับผม ไม้กระพี้นี่คือน้องไม้พะยูงนะครับ ลายนี่กริบเลยนะครับผม ลายสวยมากนะครับ โอเค เดี๋ยวให้เบิ่งความงามก่อนครับผม นี่ครับ ความงามคือเก่านะครับ เฟตจัมโบ้ เฟตกีตาร์นะครับ มีเหล็กดัดคอนะครับ หัวเป็นไม้โมกนะครับ พญานาค อะไหล่สีทองครับตัวนี้นะครับ นี่ เห็นอยู่บ่ล่ะ อะไหล่สีทองครับ สวยงาม เอ้ย ลายใหม่ ลายมันสิเป็นลายเอกลักษณ์นะครับ ลายมันสิงามเอกลักษณ์นะครับผม ตัวนี้งานขัดเนียบเนียนกริบนะครับผม เบิ่งทางหลัง นี่ครับ นะครับ อันแจ็คเสียบตูดนะครับผม อันนี้รีวิวให้ลูกค้านะครับ ลูกค้าเพิ่นสนใจนะครับ ผมยังบ่ทันได้รีวิวซ้ำตัวนี้นะครับผม แต่ว่าเพิ่นนั่นทักมาหาว่าหาพิณให้ หาพิณตัวที่แบบเกรดพรีเมียมให้หน่อยอย่างประมาณนี้ ก็เลยว่าจัดตัวนี้ให้นะครับ สวยงามเลยนะครับ นี่ไม้กระพี้นะครับ โอเคนะครับผม ฟังสเปคกันนะครับ 3 สาย 15 เฟตนะครับ 1 โทน 1 วอลลุ่ม มีฮัมบัคกิ้ง แล้วก็ซิงเกิลคอยล์นะครับ ซีเล็คเตอร์ 3 ทางนะครับผม ซีเล็คเตอร์ 3 ทาง ตัดซิงเกิลคอยล์ได้นะครับ เล่นได้ 5 เสียงนะครับเนาะ เล่นได้ 5 เสียง อะไหล่สีทองงาม นี่ครับ อะไหล่สีทองนะครับผม หัวกะตัดกันกับสีดำงามนะครับ นะครับผม อ่ะ เดี๋ยวไปฟังเสียงกันนะครับ ฟังเสียงกันนะครับผม รีวิวเสียงกันนะครับตอนนี้นะครับผม รีวิวให้ลูกค้านะครับ เพิ่นสนใจนะครับผมเนาะ โอเค ไม้ กระพี้ เขาควายนะครับ หายากนะครับ ดำลายงาม น้องไม้พยุงนะครับ เป็นน้องไม้พยุงนะครับ โอเคครับผม สวัสดีครับ